จากกรณีมีผู้ใช้ Facebook โพสต์ข้อความว่า สงสัยคงรอให้มีรถตกลงไปตายก่อน ค่อยแก้ไขให้มันดีกว่านี้ ไฟจะล้มเสากั้นข้างร่วงไปหนึ่งต้น มาตรฐานไม่มี ไม่รู้ตรวจสอบให้ผ่านใช้งานกันได้ยังไงทำมาหากินลำบากกันอีกเป็นปี กว่าจะได้สะพานใหม่ รถใหญ่ต้องใช้ทางอ้อมเสียเวลา ทางก็ไม่ดี แย่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้ #ชาวบ้านเดือดร้อนไม่รู้กี่หมู่บ้าน พร้อมกันนี้ได้มีการโพสต์ภาพสะพานที่กำลังมีการก่อสร้าง แต่ยังไม่แล้วเสร็จ โดยมีการทำทางเลี่ยงให้ผู้ใช้เส้นทางดังกล่าว แต่ค่อนข้างที่จะอันตราย เนื่องจากมีความคับแคบ และมีร่องรอยการทรุดพังของขอบถนน รวมทั้งมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และโพสต์ภาพที่ตนเองขี่รถจักรยานยนต์ล้มบริเวณดังกล่าว เนื่องจากมีดินโคลนและลื่น ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านลำจังหันหมู่ที่ 1 ตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ในเส้นทางหมายเลข 21 สายเก่า ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นถนนทางหลวงชนบทหมายเลข 2051 พบกับชาวบ้านจำนวนหนึ่งอยู่บริเวณสะพานดังกล่าว แต่ไม่พบเครื่องจักรหรืออุปกรณ์การก่อสร้าง มีเพียงป้ายบอกงานก่อสร้างสะพาน สัญญาณเตือนให้ใช้ทางเลี่ยง และป้ายจำกัดน้ำหนักรถที่จะผ่าน ส่วนตัวสะพานเดิมได้ถูกรื้อออกไปทำให้ถนนขาด โดยผู้ก่อสร้างได้ทำทางเลี่ยง โดยใช้เสาปูนพาดผ่านคลอง แต่ค่อนข้างแคบ อีกทั้งมีบางเสาครับได้ไหลตกลงไปในคลอง ซึ่งทำให้ทางเลี่ยงดังกล่าวแคบยิ่งขึ้น โดยที่ชาวบ้านได้กล่าวว่าขณะนี้พวกตนนั้นได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาฝนตกถนนที่เต็มไปด้วยดินโคลนก็จะลื่นมาก รถจักรยานยนต์ล้มแล้วหลายคัน อีกทั้งมีรถรับส่งนักเรียนผ่านหลายคัน ซึ่งเกรงว่าหากวันดีคืนดีถนนเกิดพังขึ้นมา รถตกลงไปในคลองอาจจะทำให้บาดเจ็บและถึงขั้นเสียชีวิตได้ จึงอยากจะขอวิงวอนผู้รับเหมาให้ทำทางเลี่ยงให้มีความมั่นคงแข็งแรง ซึ่งที่ผ่านมาได้โทรศัพท์แจ้งผู้รับเหมามาดำเนินการแก้ไขแล้ว แต่ก็ได้รับคำตอบว่ารอให้หมดฝนเสียก่อน เพราะหากซ่อมตอนนี้ก็จะพังอีก แต่ตอนนี้พวกตนและชาวบ้านอีกหลายหมู่บ้านมีความเดือดร้อนมาก จึงอยากให้รีบเข้ามาแก้ไขก่อนที่จะมีความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้ถนนเส้นทางดังกล่าว
ซื้อไว้กิน ซื้อไว้ทาน ซื้อฝากลูกฝากหลานก็ดีนะครับ 4 กิโลครึ่ง 50 บาท 9 กิโลครับ แก้วมังกรภูเรือครับ ภูเรือไปกินไปทาน เชิญกันก่อนได้
เดินใส่เกียร์โอไปเลยงั้นน่ะ ฝากถึงรัฐบาลด้วยนะครับ นายกบิ๊กตู่นะครับดูไว้ครับ
รถใหญ่เขาก็หลบให้มอเตอร์ไซค์ก่อนเนาะ
มอเตอร์ไซค์ก็เลย
เอ้ยอะไรเอ้ยก็ต้องวิ่งอ้อมกันอยู่
อืม อืม
เสียเวลา
อืม
ทางก็เป็นหลุมด้วยไอ้ทางเลี่ยง
หมู่หลายกลุ่มเขาจะเข้าเส้นนี้ แต่ก็ผู้รับเหมาก็ได้โทรปรึกษาโทรคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาดำเนินการให้ ขอให้ฝนซากว่านี้สักนิดนึงการทำไปแล้วก็กลัวแต่จะเจอฝนแล้วจะเหมือนเดิมถามว่าพวกเราเดือดร้อนไม่เดือดร้อนจ้านักเรียนมอเตอร์ไซค์เจอเหตุการณ์ลื่นล้ม แต่รถใหญ่ของรถใหญ่นักเรียนจะไม่ให้ผ่านเลยกลัว ตกลงไปแล้วสงสารเด็ก ถ้ายังไม่ทำณจุดนี้เราก็ขอให้เอาท่อใหญ่มาใส่แล้วก็เอาดินถมไม่เอาแบบนี้
เอาท่อใหญ่ๆมาวางครับ
ท่อ box culvert อะ
เอา
ใหญ่ๆมาใส่เลย
หินอะไรมาถมให้มัน
มันแบบไปง่ายๆอะเนาะ
รับน้ำหนักได้30 ตันนะครับ
ประมาณนั้นอะ
รถบรรทุกมันจะได้วิ่งได้
อยากให้ทำให้ได้มาตรฐานมากกว่านี้สักน้อยอะค่ะ
อยากให้รถใหญ่คืออยากให้รถใหญ่เขาวิ่งด้วยอะเนาะถ้าไปทางโรงโม่อะเปลี่ยว
ให้มันได้ 30 ตันนะรถผ่าน
ทางเปี่ยวค่ะ
มอเตอร์ไซค์นี้น่าสงสารมากเลยมอเตอร์ไซค์นี่แบบกลับทำงานกลับ
คนที่อยู่ทำงานลงกะกลางคืนกันอย่างเงี้ยจะเดือดร้อนแล้วเด็กผู้หญิงอันตรายอะ
ค่ำๆอะ นะกะกลางคืนอะพวกทำงานโลตัสทำงานเซเว่นอะอยากให้รถใหญ่วิ่งเพราะอะไรใช่ไหมถ้าขืนเป็นแบบนี้รถใหญ่วิ่ง ก็มีสิทธิ์จะร่วงอะไม่ใช่รถใหญ่ร่วงแล้วรถเล็กก็จะร่วงคืออยากให้ทำให้เป็นมาตรฐานไปเลยรถใหญ่จะได้วิ่งพร้อม
เกิดรถนักเรียนผ่านมาโครมลงไปก็ เด็กเล็กเรียบร้อยเลยเด็กเล็กเยอะ
เรียบร้อย
เนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> มันก็สองหนแล้วนะที่มันพังลงไปอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะ ไปพึ่งที่ไหนแล้วนะ <laughs> มันก็ลำบากนะมันถ้าช่วง ที่ฝนตกจนแทบจะวิ่งไม่ได้เลยเนี่ยมันน้ำมันจะมานี่แล้วก็ต้องไปโค้งไปแถวไอ้เข้าลงโม่อะ แล้วก็ไปทะลุอ้อมนู้นหลายกิโล มัน โอ้ลำบากอะนะช่วงนั้นนะถ้าว่าฝนไม่ตกงี้มันก็ พอไปมาได้มันก็ค่อยยังชั่วหน่อย แต่มันก็ยังอันตรายอยู่อะอย่างเงี้ยแหละเนี่ย รถ ก็อยากให้ที่หน่วยงานที่เขารับผิดชอบอะไรก็ให้เขามาทำให้หน่อยก็แล้วกัน
หลังจากใกล้เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวเข้ามาทุกขณะส่งผลทำให้สวนรุกขชาติซับชมพูหรือน้ำตกซับชมพูแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านซับชมพูตำบลบ้านโพธิ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งต้นไม้ใบหญ้าเจริญงอกงามเขียวขจีโดยเฉพาะน้ำตกย่อยซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 3 แห่งประกอบด้วยน้ำตกหินงามน้ำตกไทรงามและน้ำตกทานงามขณะนี้พบว่าแหล่งต้นน้ำมีปริมาณที่มากจนไหลผ่านหน้าผาตกลงมากระทบกับก้อนหินด้านล่างสร้างความงดงามขึ้นตามธรรมชาติซึ่งถือเป็นช่วงไฮไลท์ของทุกปีที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นอย่างมาก ด้านนายวิโรจน์สูงเนินพนักงานราชการสวนรุกขชาติซับชมพูบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาปรากฏว่าน้ำตกซับชมพูแห่งนี้ประสบกับปัญหาภัยแล้งแหล่งต้นน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดลงหมดไม่มีน้ำตกลงมาสู่ด้านล่างทำให้นักท่องเที่ยวบางตาและดูซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัดกระทั่งเริ่มได้รับอิทธิพลจากพายุและมีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องติดต่อกันล่าสุดแหล่งต้นน้ำกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งน้ำตกทั้ง3แห่งมีน้ำไหลผ่านในปริมาณที่มากขึ้นซึ่งคาดว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้น้ำตกซับชมพูจะกลับมาได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปอย่างแน่นอนครับสำหรับสวนรุกขชาติซับชมพูหรือน้ำตกซับชมพูนั้นถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งไม่แพ้กับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเขาค้อน้ำหนาวภูทับเบิกซึ่งตัวน้ำตกนั้นตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติครอบคลุมพื้นที่ประมาณ180 ไร่มีน้ำตกอยู่ด้วยกันถึง3แห่งได้แก่น้ำตกหินงามน้ำตกไทรงามและน้ำตกทานงามที่สำคัญนักท่องเที่ยวยังสามารถรับชมแหล่งเรียนรู้ทางพฤกษศาสตร์ซึ่งจะมีทั้งป่าเบญจพรรณไม้ดอกไม้ประดับและสมุนไพรนานาชนิดไว้ให้ศึกษาอีกด้วยครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์มีการจัดงานเยาวชนแห่งชาติขึ้นภายใต้โครงการเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดมีนายณัฐพัฒน์ ภัทรพิสิทธิ์ปลัดอาวุโสอำเภอวังโป่งเป็นประธานในพิธีนางสาวชนภาเมืองแป้นนายกอบต.ท้ายดงกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้รับรู้และรับทราบถึงปัญหาและพิษภัยของยาเสพติดสร้างผู้นำเยาวชนในการต่อต้านและช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตทักษะทางความคิดสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกายและจิตใจด้วยวิถีแห่งหลักธรรมและเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการจัดระเบียบสังคมและร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีเข้าร่วมโครงการเป็นนักเรียนจากโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมจำนวน 60 คนได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากโรงพยาบาลวังโป่งสถานีตำรวจภูธรวังโป่งและกองพันฐานสื่อสารที่ 11 กองพลฐานม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์รวมทั้งมีการจัดกิจกรรม Walk Rally ให้ความรู้ทางด้านการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เศรษฐกิจพอเพียงครอบครัวคุณธรรมและการป้องกันยาเสพติดและโรคเอดส์ ที่อาคารทองอุไร1โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ทางคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองผู้บริหารโรงเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมอาเซียนเดย์โดยมีนายประวิตร ฉัตรศรีสุวรรณนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชนแดนเป็นประธานเปิดงานนางมะลินาคคล้ายรองปลัดเทศบาลตำบลชนแดนรักษาการปลัดเทศบาลตำบลชนแดนเป็นผู้กล่าวรายงานมีผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติร่วมงานจำนวนกว่า 250 คนทั้งนี้ในการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นการพัฒนาคุณภาพนักเรียนและส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายกระดับมาตรฐานการศึกษาและขับเคลื่อนปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบให้ดียิ่งขึ้นทั้งนี้ในงานมีกิจกรรมการแสดงเดินโชว์ชุดประจำชาติและการแสดงเพลงอาเซียนร่วมใจโดยนักเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชนแดนการจัดนิทรรศการอาหารประจำชาติเครื่องดื่มประจำชาติผลไม้ประจำชาติอาเซียนขนมหวานประจำชาติอาเซียนเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กประถมวัยและเด็กประถมให้มีการเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศอาเซียนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ส่งผลประโยชน์ต่อเด็กๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศอาเซียนการแต่งกายอาหารดอกไม้ประจำชาตินอกจากนี้ในงานได้มีการมอบกิตติบัตรให้กับบุคคลที่ให้การสนับสนุนเครื่องดนตรีอิเล็กโทรนจำนวน 30 ท่านและนอกจากนี้นางทัศนีแซ่จุงประธานอสม.ตำบลชนแดนยังได้มอบทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนอีกส่วนหนึ่งด้วย
ตาตัง เจอกันทักทายกันคำว่าอะไรครับประเทศลาว สบายดี สบายดีนะครับสบายดีนะครับประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ
ค่ะชูนิ้วหน่อยค่ะ2 นิ้วนะคะค่ะเป็นกำลังใจให้กับสถานศึกษานะคะและคุณครู ขอขอบคุณนะคะค่ะและก็สัญญาว่าเราจะดูแลนะคะในสิ่งดีๆที่ท่านมอบให้กับเรานะคะ ขอบคุณค่ะน้องแมนน้องแมน อันนี้คุณครูบอกว่าคุณครูได้ด้วยค่ะคุณครูต่อแถวค่ะ หนึ่งครั้งนะลูกค่ะ ก็มาเซียนนะคะน้ำส้ม
เมื่อช่วงเวลาบ่าย 3 โมงของวันที่ 24 กันยายน 2562 ตำรวจโรงพักนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก 6 ล้อไทยประดิษฐ์ ซึ่งดัดแปลงมาจากเครื่องยันมา 16 แรง เสียหลักวิ่งลงจุดยูเทิร์นก่อนที่จะพลิกคว่ำลงข้างทางทำให้เม็ดข้าวโพดที่ใส่มาเกือบเต็มคันรถหล่นกระจายเกลื่อนพื้น จึงเดินทางไปตรวจสอบในช่วงหลักกิโลเมตรที่ 175 ทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสักบริเวณจุดกลับรถเยื้องกับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่หมู่ที่ 10 บ้านน้ำพุตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พบรถบรรทุก6ล้อไทยประดิษฐ์ใส่เครื่องยนต์ยันมา16 แรงทะเบียนติดอยู่หน้ารถป้ายสีส้มคอระฆังคอควาย 4455 ชัยภูมิพลิกคว่ำได้รับความเสียหายอยู่ภายในร่องข้างถนนมีเมล็ดข้าวโพดหล่นกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นพบผู้ขับขี่เป็นชายเดินทางมาคนเดียวทราบชื่อนายอุดรเพชรมีอายุ 41 ปีอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดสามารถปีนออกมาจากตัวรถได้ด้วยตัวเองจากการสอบถามนายอุดรเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุรับมอบหมายจากเฒ่าแก่ให้นำรถ6ล้อไทยประดิษฐ์คันนี้ไปใส่เมล็ดข้าวโพดที่กำลังเก็บเกี่ยวในแปลงน้ำหนักบรรทุกประมาณ 3 ตันเศษจากนั้นขับรถ6ล้อไทยประดิษฐ์คันดังกล่าวมาตามทางหลวงหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสักในความเร็วตามกำหนดขณะที่กำลังเตรียมเข้าจุดยูเทิร์นเพื่อนำข้าวโพดไปขายตนรู้สึกถึงความผิดปกติของระบบเบรกประกอบกับเป็นช่วงทางลงเนินเล็กน้อยจึงพยายามเบรกอีกหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล กระทั่งถึงจุดยูเทิร์นก็พบว่ามีรถ10ล้อจอดรอยูเทิร์นในฝั่งตรงข้ามตนเลยตัดสินใจหักหลบให้พ้น10ล้อพอโผล่ไปอีกฝั่งถนนก็มีรถยนต์วิ่งสวนทางขึ้นมาพอดีสุดท้ายจำยอมตัดสินใจหักลงข้างทางจนรถพลิกคว่ำได้รับความเสียหายเบื้องต้นตำรวจโรงพักนาเฉลียงทำการสอบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ที่สระเก็บน้ำบ้านดงหลวงหมู่ที่ 8 ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวฉัตรนภาเมืองแป้น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดง นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบต. พนักงานผู้นำ ชาวบ้าน ตัวแทนเหมืองทองอัครา และนักเรียนโรงเรียนบ้านวังชะนาง ร่วมกันปลูกไม้ผลพันธุ์หายาก เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์พืชหายากไว้ ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งนี้พันธุ์ไม้ที่นำมาปลูกในวันนี้มีพันธุ์ทุเรียนอะโวคาโดตะขบยักษ์สาเกสมอไทยเงาะลิ้นจี่มะยงชิดมะขามป้อมยักษ์และต่อจากนี้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์พันธุ์พืชหายากตำบลท้ายดงจะเป็นผู้ร่วมดูแลไม้ผลพันธุ์หายากที่ปลูกตามโครงการข้างต้นร่วมกับทางอบต.ท้ายดงต่อไป
สมพัฒน์สมพัฒน์สมพัฒน์
สมพัฒน์มีสมเกาหลีสกัด
มีวิตามิน A ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้งโสมพลัสอร่อย แรง10 บาท
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
สมพั
สมพัด สมพัด
โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัด มีวิตามิน A ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้งโสมพลัสอร่อย แรง10 บาท
ขอเสียงผู้สาวหน้ารถแห่แน่เลย
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมโชว์วงแห่แห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 วันที่ 5 ตุลาคม 2562 ณ บริเวณตลาดนัดคลองถม บ้านยาวีพัฒนา ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ชมการแสดงวงแห่จากทั่วประเทศในรูปแบบต่างๆ การประกวดนางฟ้าหน้าวงแห่ ชิงเงินรางวัล การจำหน่ายสินค้าอาหารร้านค้าชุมชน บูธมอเตอร์โชว์ และการพบปะสังสรรค์ วงแห่ก่อนเปิดฤดูกาล วงแห่ที่สมัครเข้าร่วมงาน จะได้รับโล่เกียรติคุณให้กับทุกวง ค่าสมัคร 500 บาท ชมฟรีเที่ยวฟรีตลอดงาน ต้นแบบงานมหกรรมโชว์วงแห่ต้องที่นี่ มหกรรมโชว์วงแห่แห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 บริเวณตลาดนัดคลองถมบ้านยาวีพัฒนา ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 5 ตุลาคม 2562 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ 081 604 3819
ปลองปลองปลองปองชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิง